สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาดู รีวิวตัว ฟอร์ด XLT นะครับ จะเป็น ตัวเกียร์ออโต้สีขาวนะครับ ซึ่ง เอ่อคันนี้ลูกค้า request มาแต่งแบบนี้เลยนะครับ มันจะมี ที่เห็นทั่วไปคือ แต่งมาแบบเนี้ย ก็คือส่งรูปมาแล้วก็แต่งแต่งได้เลยนะครับ เป็นพวกเอ่อสกู๊ป ของฟีดอะไรพวกนี้ครับ เอ่อ ที่จะมารีวิวก็จะมาบอกในส่วนของตัวโปรนะครับ โปรจะเป็นของในกลุ่มลูกค้า Employee หรือกลุ่มลูกค้าที่อยู่ในเครือบริษัท ฟอร์ดนะครับ ซึ่งกลุ่มลูกค้ากลุ่มนี้เขาจะมีในส่วนของ ส่วนลดที่ได้มาจากบริษัทอยู่แล้ว แล้วแต่ว่าบริษัทนั้นเขาจะมีส่วนลดให้เท่าไหร่นะครับ จะไม่เท่ากัน คราวนี้ในส่วนของส่วนลดนี้ เราก็นำมาเป็นส่วนลดทรัพย์เงินดาวน์ได้เลยนะครับ อย่างเช่นคันนี้นะครับ เอ่อ ถ้าเทียบกับส่วนลด และเงินที่ใช้ออกรถเนี่ย กับของแต่งเนี่ยคือ ถือว่ามูลค่าเยอะพอสมควรนะครับ มาดูของแต่งนะครับ ของแต่ง คันนี้ ที่ลูกค้าแต่งมาก็ ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นในส่วนของ เอ่อกระจังหน้ามีอยู่แล้วนะครับ กระจังหน้าครอบไฟหน้าครอบไฟท้ายนะครับ ตัวอักษรอะคริลิกนะครับ แล้วก็สกู๊ปของฟีดเป็นสกู๊ปตัวใหญ่นะครับ ตัวแรก ครอบกันชนหน้านะครับ อย่างที่เห็นนะครับ ด้านข้างก็จะเป็นในส่วนของซุ้มล้อ หกนิ้วมีหมุดนะครับ แล้วก็ ครอบกระจกสีดำปกติจะเป็นโครเมียม ครอบแก้ม แก้มก็ตรงคำว่า สองจุดสอง นะครับ ก็เป็นโครเมียม เบ้ากันรอยนะครับ มือจับก็ครอบ นะครับ แม็กยางนะครับ ก็จะเป็นของในส่วนของยางแฮนด์คุกลายดอกไม้นะครับ ตัวนี้ก็เปลี่ยนให้เรียบร้อยเลย ในส่วนของลายสติกเกอร์ ก็จะเป็นลายนี้ซึ่งค่อนข้างจะแพงมากนะครับ ผมก็เพิ่งเคยติดลายนี้ ก็เพิ่งรู้ว่ามันแพงพอสมควรเลยนะครับ ลายนี้ไม่เหมือนพวกลายโคลนทั่วไปนะครับ แล้วหลังคาจะเป็นสีดำดำ สีดำนะครับดำไปเลย นะครับ ฟิล์มก็แล้วแต่ลูกค้าเลือกนะครับ ฟิล์ม หกสิบ สี่สิบ สี่สิบ หกสิบ หกสิบ แปดสิบ ขอโทษที หกสิบ แปดสิบ สี่สิบ หกสิบ ได้หมดนะครับ นี่ครับ ครอบกันชนหน้า นี่ครับตามที่ลูกค้าต้องการนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นในส่วนของพวก roll bar นะครับ roll bar เหล็กแขนยาวนะครับตัวนี้นะ แล้วก็กันชนท้ายเหล็กแขนโอบนี่โอบด้านข้างนะครับ กันชนท้าย เซ็นเซอร์ก็ยังอยู่ปกตินะครับ นี่ครับ ตรงนี้ลูกค้า ลูกค้าเนี่ยจะเป็น ลูกค้าที่อย่างที่ผมบอก ใช้ส่วนลดของบริษัทครับ ซึ่ง เขาใช้เงินออกรถแค่ หมื่นเก้าพัน แต่แต่งชุดแต่งชุดนี้นะครับ ออกรถ หมื่นเก้าพัน เองนะครับ แต่ชุดแต่งเนี่ยเป็นชุดนี้เลยนะครับ จริงๆ คันนี้นะครับ จะต้องใช้เงินออกรถอยู่ที่ สองแสน นิดๆ แต่ด้วย ลูกค้ามีส่วนลดอยู่ในมือจากบริษัท แล้วก็ ในส่วนของเซลล์เราก็ มีการช่วยเพิ่มในส่วนของของแต่งเข้าไปนะครับ พวกแวตพวกของแต่งอะไรพวกนี้ทำให้ลูกค้าใช้เงินออกรถอยู่แค่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับส่วนลดที่ลูกค้าจะได้มาจากทางบริษัทนะครับ จะไม่เท่ากัน ตรงนี้จะจะบอกกันไม่ได้นะครับ ลูกค้าท่านใดที่อยู่ในกลุ่มลูกค้าที่ผมบอกนะลองทักสอบถามเข้ามาได้นะครับ อาจจะแต่ง แบบสวยแบบโหดกว่านี้เป็นกระจังหน้าสไปเดอร์หรือ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ตัวเก่าตัวใหม่อะไรเงี้ยลองทักมานะครับ มันก็อยู่ในในในงบนี้อาจจะใช้เงินเพิ่มนิดหน่อยอะไรเงี้ยครับ ทำได้ ติดต่อปรึกษาเข้ามาได้เลยนะครับรถตอนนี้มีจำนวนจำกัดนะครับรถ เอ่อ XLT เนี่ย รถมีค่อนข้างจำกัดแล้วนะครับ รถเหลือน้อยมากมันเป็นไตรมาสสุดท้ายยังไงกลุ่มลูกค้าที่ กลุ่มเป้าหมายที่ผมบอกเนี่ย กลุ่มที่เป็นบริษัท ที่ผลิตของ ฟอร์ด เนี่ยติดต่อมาเลยนะครับ รถ ยังไม่ได้ขัดเคลือบสี นะครับ ยังไม่เงา เดี๋ยวรอลูกค้ามา มาดูมาตรวจรถอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคครับ สนใจทักมาใต้คลิปนะ รูปตรง